สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายนะครับเข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนะครับ สวัสดีนะครับวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกแปด นะครับ หนึ่งนาทีพญาต่อครับวันนี้เป็นฟุตบอล เยาวชนนะครับอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นการ ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับคู่นี้ นะครับพญาต่อครับคู่ห้าทุ่มตรงครับเป็นทางด้านสโลวาเกีย นะครับจะเปิดบ้านเจอกับสเปนเยาวชน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในโถนี้ครับก็เรียกว่าโถ เอ นะครับจะมี สี่ ทีมนะครับมีสเปน นะครับเป็นสเปนเป็นสโลวาเกียเป็นโรมาเนียแล้วก็เป็นอิตาลี เกมนี้เป็นเกมแรกครับในการนะครับเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ เรามาดูสถานการณ์ครับเกมแรกนะครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับนะคู่นี้ห้าทุ่ม นะครับสถิติการเจอกันครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับสโลวาเกียครับ นะครับที่เจอกับทางด้านสเปนกระทิงดุนะครับเป็นสเปน นะครับชุดเยาวชน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เคยเจอกันทั้งหมด หก เกมครับสโลวาเกียนะครับชนะ หนึ่ง เกมครับแล้วก็แพ้ไปถึง ห้า นะครับสเปนเก็บ เก็บชัยชนะไปถึง ห้า เกม นะครับการชนะของนะครับเจ้าบ้านอย่างสโลวาเกียนะครับต้องย้อนไปนะครับดูนิดนึงครับ ก็คือเกม ล่าสุดนะครับเล่นในบ้านของสเปนนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาสองสี่ นะครับปีที่แล้ว นะครับเป็นทางด้านสโลวาเกียครับที่เล่นเป็น ทีมเยือนแล้วก็เอาชนะ สเปนไป สองศูนย์ เกมนั้นสเปนอุบัติเหตุฟุตบอลครับมีตัวผู้เล่นน้อยกว่า นะครับก็เลยต้องพลาดท่าแพ้ให้กับสโลวาเกียไปนะครับฟอร์มโดยภาพรวมครับของสโลวาเกียนะครับเกมในบ้านสามเกมหลังแพ้หมดเลยครับแพ้ฝรั่งเศส ศูนย์สี่ แพ้เยอรมัน หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้ทางด้านโปรตุเกส หนึ่งประตูต่อสาม นะครับนั่นคือฟอร์มของ นะครับสโลนะครับวาเกียนิดนึงครับส่วนสเปนครับเกมล่าสุดแพ้เยอรมนี หนึ่งสาม ก่อนหน้านั้นสองเกมชนะอังการี หนึ่งศูนย์ แล้วก็ ชนะสกอตแลนด์นะครับ สองหนึ่ง นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามห้าทุ่มเขามองว่าสเปนครับ นะครับยังเป็นกระทิงดุ นะครับมีเอเชียครับเหนือกว่าทางด้านสโลวาเกียอยู่ที่หนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่ง ภาพรวมครับนะครับก็ยังเป็นระบบกระทิงดุอยู่ สี่สามสาม นะครับหนึ่งนาทีพญาต่อนะครับให้มองครับสเปนนะครับเยาวชน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นหนึ่งนาทีพญาต่อขอให้พี่น้องโชคดีครับ